สวัสดีค่ะ และช่องเงาปลดล็อคก็กลับมานะคะ ใน อี พี นี้นะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งดาวหลายๆดวงนะคะ ก็จะทยอยกันเข้ามาอยู่ในเรือนของภพมรณะนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก และโดยภาพรวมต่างๆนะคะ จะมีเหตุการณ์ใดบ้าง เดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงกรกฎาคมนี้ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคาร และโคจรเข้าไปอยู่ในภพของอริ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว และยังมีดาวเสาร์ ดาวดวงใหญ่อีกดวงหนึ่งที่จะโคจรและเดินถอยหลังในช่วงของเดือนกรกฎาคม ก็จะย่อมส่งผลให้กับคนลัคนาราศีพิจิก และยังส่งกระแสไปจนถึงดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของการเงิน ทั้งรายได้หลักนะคะ และก็อาชีพเสริมของคุณด้วย รวมไปถึงการที่จะต้องเริ่มต้นหรือทำธุรกิจใหม่ๆ และดาวเสาร์นี้ถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลถึงดาวมฤตยู ที่กุมอยู่กับดาวพฤหัส ก็จะทำให้เรื่องของเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีพิจิกล่าช้าลงมาได้ และด้วยดาวเสาร์นะคะ ที่อยู่ในเรือนของพันธุ ซึ่งเกี่ยวข้องกับบ้าน รถที่ดิน อสังหาก็ได้นะคะในช่วงนี้ คนลัคนาราศีพิจิก ที่อยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถ คุณอาจจะต้องรอและอดใจก่อนนะคะ และถ้าอยากจะซื้อหรือมีเหตุจำเป็นต้องซื้อจริงๆ ก็ควรจะทำก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ในวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกมาจากเรือนของมรณะ และดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักนะคะ รวมไปถึงคู่ค้าหรือหุ้นส่วน ออกมาจากภพนี้แล้ว ก็จะทำให้ลูกค้าที่เคยเงียบๆไปก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจ ก็จะมีลูกค้าได้ลูกค้าดีๆ เพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ก็ถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกจะได้ลูกค้ามาอุดหนุนมาสนับสนุนนั่นเอง และดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวของคู่ครองและก็คนรัก คนลัคนาราศีพิจิกก็จะมีความรักที่ดีนะคะที่ยั่งยืนเข้ามา โดยดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของธาตุน้ำ กุมอยู่กับดาวพุธ จึงได้คู่อสีติธาตุน้ำร่วมด้วยนะคะ คุณก็จะเจอคนที่ดีๆ ความรักดีๆค่ะ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกก็จะไม่หงุดหงิดง่ายแล้วนะคะ และก็จะดีกว่าในช่วงที่ตัวเองอยู่ในราศีเมษและได้ตำแหน่งเกษตร ช่วงก่อนหน้านี้ คนลัคนาราศีพิจิกจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากๆ และดาวอังคารย้ายครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งของราชาโชคด้วย ราชาโชคโฉลกเฉลานะคะ ผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจยศศักดิ์อย่างราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะ ทางด้านจิตใจของชาวลัคนาราศีพิจิก กำลังใจคุณจะดีขึ้นนะคะ ความรักจะดีขึ้น หลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายครั้งนี้ ก็จะทำให้คุณอยากจะเอาใจคนรักนะคะ อยากจะไปไหนมาไหนด้วยกัน อยากช่วยคนรักในทุกๆเรื่องเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ดาวที่ได้ตำแหน่งของราชาโชค มีถึงสามดวงนะคะ มีทั้งดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์ และก็ดาวพระศุกร์ ทางด้านความรัก ไปไหนก็จะมีแต่คนเมตตารักใคร่นะคะ เรื่องของงานก็จะได้คนมาคอยช่วยเหลือ หากมีสิ่งใดติดขัดนะคะ และหากจะต้องมีการเจรจาติดต่อ หรือคุยงาน หรือเรื่องสำคัญต่างๆ คนลัคนาราศีพิจิก ควรจะทำก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เพราะหลังจากนั้นแล้ว ดาวพุธจะโคจรและเดินถอยหลังอีกดวงหนึ่ง และดาวพุธก็เป็นดาวแห่งการพูดคุยการเจรจาหรือเอกสารสัญญานะคะ เพราะว่านะคะ ถ้าคุณทำหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมไปแล้ว ทุกอย่างก็จะดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ คำพูดก็จะฟังดูไม่มีน้ำหนัก รวมไปถึงเอกสารต่างๆที่ได้ตกลงกันไว้ ก็จะมีโอกาสที่จะผิดพลาดไปหมดนะคะ เพราะว่าดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย หลังจากวันที่ สิบหก กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรและก็ย้ายราศีเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะและได้ตำแหน่งของมหาจักร สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก คนที่เคยท้อแท้นะคะ ในเรื่องของงาน คุณก็จะกลับมามีกำลังใจนะคะ สู้กันต่อไปอีกครั้งค่ะ งานครั้งนี้แม้จะดูเป็นงานที่ต้องเหนื่อยยากนะคะ แต่อย่างน้อย ดาวที่ได้ราชาโชคหลายดวงก็ยังคงให้คุณค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนของการงาน การงานในช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกก็จะเหนื่อยมาก แต่คุณก็จะผ่านเรื่องยากๆไปได้ ก็ถือว่าคุณเหนื่อยแต่ก็สำเร็จนะคะ ในเรื่องของรายได้นะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเงินนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือน ดาวพฤหัสก็จะได้วรโคตมานวาง จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะต่อรองนะคะ ในเรื่องของเงินเดือน หรือเจรจาลูกค้าในเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆนะคะ ก็ควรจะทำก่อนวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ และหลังจากนั้นวันที่ สิบ กรกฎาคมไปแล้ว ดาวพฤหัสจะติดพิษครุฑนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะซื้อของที่มีมูลค่าของมีราคา เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพิจิกไม่เหมาะที่จะซื้อด้วยประการทั้งปวงนะคะ คุณอาจจะได้ของไม่ดี ของมีตำหนิก็ได้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กรกฎาคม ดาวพฤหัสก็จะเสวยตรียางเสาร์ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ที่ต้องการซื้อของชิ้นใหญ่มีราคานะคะ คุณก็จะเสียเงินไปเปล่าประโยชน์ด้วย จะได้ของที่ไม่สมกับราคานั่นเอง ในเรื่องของดาวเสาร์นะคะ ที่โคจรถอยหลังในครั้งนี้ ก็จะไม่ได้ถึงกับทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ทำให้การเงินหรือรายได้มันแย่ไปทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาลงไปบ้างนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสมาคมการเจรจาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ พอดาวเสาร์เดินถอยหลัง ก็จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิก อาจจะมีการเจรจาดูไม่น่าเชื่อถือบ้างในบางครั้งนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ที่ยังตกงานหรือว่างงานนะคะ และยังคิดอยู่ว่าจะทำงานอะไรดีนะคะ และในช่วงจังหวะนี้ ใครที่อยากจะค้าขายก็สามารถจะขายของบนช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ขายของที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี รวมไปถึงเซนส์ญาณต่างๆนะคะ และดาวพฤหัสที่กุมอยู่ก็เกี่ยวกับศาสนาภูมิธรรมภูมิปัญญานะคะ ใครพอจะมีความรู้งานเฉพาะทาง เกี่ยวข้องกับความเชื่อ คุณก็สามารถศึกษาและต่อยอดเป็นงานให้คุณได้นะคะ และดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งกีตะองค์เกณฑ์ด้วย ในเรื่องของงานแนวสายมู คนลัคนาราศีพิจิกก็สามารถทำได้นะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีสัมผัสที่ดีๆด้วยค่ะ สิบสาม กรกฎาคม ดาวพระอังคารย้ายราศี และโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะคะ กุมอยู่กับดาวพฤหัส คนลัคนาราศีพิจิก ก็จะมีโอกาสได้ของจากคนที่คุณรักนะคะ มีโอกาสมีจ็อบพิเศษนะคะ รายได้เสริมก็จะเข้ามาหา มีลูกค้ามาติดต่อ มีเหตุได้เงินได้ทองจากลูกค้านะคะ มีโอกาสที่ดีๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะถอยหลังนะคะ ก็มีช่องทางอื่นๆ ที่จะช่วยเหลือคนลัคนาราศีพิจิกได้ อย่าเพิ่งท้อยอมแพ้ ยังไงก็ดีนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกก็จะหาเงินได้ ดาวพระอังคาร ดาวประจำตัว ได้โคจรไปทับในเรือนของการเงิน ดาวการเงินก็มาทับตัวเองด้วย โอกาสที่ดีๆก็ยังมีนะคะ และก็ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ดี มุ่งมั่นในเรื่องงานหน่อยค่ะ เหนื่อยมากหน่อย แต่ก็จะสำเร็จ ในเรื่องของงานนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงาน ช่วงที่ไม่ควรจะคุยงาน หรือใครที่อยากจะสมัครงาน เป็นช่วงเวลาที่ฤกษ์ไม่ค่อยดีนะคะ วันที่ หก กรกฎาคมถึง สิบสาม กรกฎาคม ถ้าคุณจะสมัครงานหรือคุยงาน ก็รอให้หลุดจากหลังวันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็ต้องก่อนวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่จะคุยหรือดีลงานก็เช่นกันนะคะ เป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมไม่เกินวันที่ ห้า สามารถทำได้ และงานในช่วงนี้ คุณอาจจะประสบปัญหาในเรื่องการเจรจามากกว่านะคะ เพราะอย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะคะ ดาวเสาร์ยังคงเดินถอยหลัง มักจะสร้างปัญหาจากการสื่อสารการเจรจาสมาคมนั่นเองค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ก็จะเสวยราชาฤกษ์ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานนะคะ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมไปแล้ว ดาวพุธจะโคจรและเดินถอยหลัง จะมีปัญหาในเรื่องของงานได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุจากการเดินทาง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากน้ำนะคะ หรือลื่นล้มจากน้ำ น้ำร้อนลวกนะคะ หรือสารเคมีต่างๆ และดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพของมรณะ ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม คนลัคนาพิจิกต้องระวังโรคภูมิแพ้อากาศนะคะ หรือภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังด้วยค่ะ เป็นช่วงที่ต้องหลีกเลี่ยงกับของมีคมต่างๆนะคะ ระวังการใช้งานของมีคมในการทำงาน และรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นดาวพุธจะติดพิษ อาจจะโดนสัตว์เลี้ยงมีเขี้ยวมีงากัดได้ และสำหรับใครที่อยากทำศัลยกรรมนะคะ ถ้าอยากจะทำควรจะทำก่อนที่ดาวเสาร์และดาวพุธถอยหลัง เพราะว่าถ้าทำในช่วงที่ดาวพุธดาวเสาร์ถอยหลัง แผลอาจจะหายยากและเกิดปัญหาได้ อาจจะติดเชื้อได้ แต่ถ้าจะทำศัลยกรรมนะคะ ควรจะเลื่อนไปก่อนจะดีกว่า ในช่วงนี้นะคะ คนลัคนาราศีพิจิก ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุจากการทำงาน ระวังเนื้อระวังตัวให้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ เป็นช่วงที่ซุ่มซ่ามง่ายด้วยค่ะ เรื่องของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองและดาวคนรักนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิก ก็อย่าเพิ่งคุยหรือตัดสินใจรับใครเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวคนรักตกภพเสีย และหลังจากวันที่ สิบ กรกฎาคมไปแล้ว ดาวศุกร์จะโคจร และก็ย้ายออกมาอยู่ในภพของสุภะ กุมอยู่กับดาวพุธ ก็จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิก คุณจะเจอคนรักนะคะ คบกันคุยกัน สานสัมพันธ์กันเร็วค่ะ และก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากนะคะ เพราะว่าดาวธาตุน้ำมาอยู่ร่วมกัน สำหรับคนโสด ก็จะเจอคนที่มีทัศนคติเหมือนคุณนะคะ ใช้ชีวิตกินอยู่คล้ายๆกันค่ะ และคบกันทน คบกันนาน และคบกันได้ยาวๆด้วยค่ะ สิบสาม กรกฎาคมไปแล้ว คนที่เข้ามาก็จะยิ่งดีนะคะ จะเป็นคนมีฐานะและก็หน้าตาดีด้วย เป็นคนหาเงินเก่ง แต่อาจจะคบกันแบบไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะ นานๆอาจจะเจอกันสักที แต่ก็สามารถคบกันได้ค่ะ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจตัวเองสูงนะคะ หาเงินเก่งเช่นกันค่ะ แต่ถือว่าช่วงตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม ก็สามารถจะคุยและรับความรักดีๆเข้ามาได้ อย่าให้เกินวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เพราะว่าดาวจะโคจรและเดินถอยหลัง เป็นช่วงไม่ดี ไม่ควรรับใครในช่วงนี้ หรือคุยกับใคร ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมไปแล้ว ดาวศุกร์ดาวคนรักจะเสวยราชาฤกษ์ สำหรับคนที่โสด ก็อย่ารอนานนะคะ เป็นช่วงที่จะเจอคนดีๆเข้ามา หลังจากนี้ก็จะไม่ดีแล้วนะคะ และสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คนรักของคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมไปแล้ว คนรักจะมีเกณฑ์ทำงาน และก็จะมีรายได้ดีๆค่ะ หาเงินได้เยอะด้วย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจากันนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมไปแล้ว ดาวพุธก็จะโคจรเดินถอยหลัง ทัศนคติต่างๆของคุณอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงค่ะ หลังจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะมาเอาอกเอาใจคนรักของคุณมากๆเป็นพิเศษ ดูแล take care นะคะ และใครที่เป็นแฟนของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ดีใจด้วยนะคะ จะมีคนเข้ามาคอยเอาใจคุณนั่นเอง และสำหรับใครที่อยากมีลูกมีทายาทนะคะ คุณจะมีบุตรเป็นช่วงโอกาสที่ดีๆในช่วงนี้ด้วย ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายในช่วงจังหวะที่ดีๆ ในช่วงของงานนะคะ แต่ถ้าหลังจากกรกฎาคมไปแล้ว ดาวหลายดวงจะโคจรและเดินถอยหลัง โดยภาพรวมนะคะ ดาวจะอยู่ในตำแหน่งที่มีปัญหาได้ในเดือนต่อไป และดาวหลายดวงนะคะ จะโดนดาวพระเสาร์เล็ง และมฤตยูก็จะเดินถอยหลังอีกดวงหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่บอกกับทุกท่านนะคะ พยายามเคลียร์อะไรให้จบก่อนในช่วงกรกฎาคม หากทุกท่านนะคะฟังคลิปนี้แล้ว ก็สามารถจัดการกับตัวเองได้นะคะ วางแผนล่วงหน้าได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าน้ำขึ้นก็ควรจะรีบตักกันค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูหรือปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ศาสตร์พยากรณ์นะคะ โหราศาสตร์ไทยประยุกต์นะคะ หรือฤกษ์มงคลต่างๆ ทางช่องเงาปลดล็อค ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาได้นะคะ ใน ไอ ดี Unlock Shadow แปดเก้า นะคะ และฝากช่องเงาปลดล็อค ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมีคำทำนายดีๆนะคะ มาฝากทุกๆท่าน ในคลิปต่อไป หรือคลิปทำบุญเสริมดวงชะตาต่างๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังค่ะ